เพราะฉะนั้นตีมือตัวเองก่อน จะบีบจมูก ตีมือก่อน หลุมที่จมูกส่วนใหญ่ มันเกิดจากการบีบนั่นแหละค่ะ ถูกไหมแล้วเราบีบท่าไหนคะ เราบีบท่าไหน เราบีบท่านี้ แล้วมันก็ออกปึ๊ด ออกปึ๊ด ออกปึ๊ดใช่ไหมสุดท้ายที่มันออกอ่ะ มันจะกลายเป็นหลุมชนิดที่ยากที่สุด หลุมจิกก็คือรูเล็ก กัดลึกอย่างนี้เลย แล้วมันไปอยู่ตรงตำแหน่งเนื้อน้อย นิดเดียวก็กระดูกแหละ การสร้างเนื้อบริเวณที่เนื้อบางที่สุดเลยยากที่สุด แล้วมาประจวบเหมาะกับหลุมที่ยากที่สุดมารวมตัวกัน การรักษาหลุมสิวบริเวณจมูกเลยเป็นการรักษาที่ท้าทายความสามารถแพทย์ ยิ่งอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งยาก แต่ถามว่ายากไม่ได้แปลว่าแก้ไม่ได้ โอกาสมีไหมมี แต่ต้องสู้ อาจจะไม่ใช่ครั้งเดียวแล้วมันเห็นผลจนคนไข้พอใจ เพราะฉะนั้นหลุมประเภทนี้รีบแก้ทำหลังครบหนึ่งอาทิตย์ส่งรูปมา นี่ เห็นไหม เข้ามาเพื่อจุดเนี้ย จุดเนี้ยเป็นปมในชีวิตเขาเขาบอก นี่ นะ ดีขึ้นได้ไหมได้ แต่ถามว่าถ้าหายเรียบร้อยเปอร์เซ็นต์บอกตรงนี้ไว้เลย ไม่ยังไม่มีหมอคนไหนในโลกทำได้